ไป ไป จะพาไปก้าน เอ้ย ไปก้านวะ เบิ่งสภาพ สวัสดีค่ะ ทักทายพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะ อ้าย อันนี้คือทาง วันนี้เราไปไหนวะติม วันนี้จะพาไปขุดเขียดนะคะ ไปขุดเขียด นี่ เบิ่งภาพบรรยากาศการไปขุดเขียดของเฮามื้อนี้เนาะ โน่น ทีมงานนะคะ ไม่กล้าซ้อนท้ายมาด้วย เนื่องจากย้านนะคะ ย้านมันถลายลงไปแถวนี้ เบิ่งความสามารถพิเศษของข่อยเด้อมื้อนี้เด้อ เออ ขับรถไปด้วยนะคะ จับกล้องโทรศัพท์ไปด้วย โอ้ บ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขออนุญาต นี่ เบิ่งบรรยากาศนะคะ พาไปขุดเขียดตามทุ่งนา ทุ่งนาที่อยู่บนเขาอีกทีหนึ่งนะคะ เอาทีมงานเราเดินมา ไม่ต้องขึ้นนะคะ เดินไปนะคะ
ขึ้นนะ มันขึ้นนะ นี่จะไป
เออ ไป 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 ไม่ต้องขึ้นนะคะ อีฉันก็ย้านนะคะ ทีมงานเรา เจ๊ใจคนสวย หรือว่าเจมิ่ง <laughs> มีคนว่าเจ๊ใจคือเจมิ่งพะนะ โอ้ย ไป ไป ย่างก่อน ย่างก่อน อ่ะ โอเค เราจะลงไปตรงนี้กันนะคะ เขาสิไปทางไหน อ๋อ ข้างนี้บ่ อ๋อ นี่ข้างบนนี่คือบิ่งนาทุ่ง เจอผักก่อนเลย อ๋อ เขาคั่วเอาแบบนี้เนาะ อ๋อ คั่วแล้วก็เขย่าออก พันน่ะ พันน่ะ ไป ไป มาจังเอาก็ได้มั้ง เขียว น้ำใสไหลเย็น มีลุ้น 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 บอกให้เอาไม้แหย่ซะก่อน ได้บ่ กะปู บ่แม่นบ่กบนะ กะปูก่อน เอาล้วงอีกที
มีแล้ว
นั่น โอ้ย นึกว่ากบ
กูเห็นมันเกลียด
กบ อันนี้ อันกะปูอยู่กับเขียดเนาะ ท่านจึงได้เบิ่งสภาพท่านั่งดู อ๋อ เขาเรียกว่าฮูกึ่งปึ่งนะคะ เออ เขียดลิบเข้าไป สรุปไม่ได้จอย ใส่ยกโชว์หน่อยตอนเนี้ย ตัวเมียเนาะ นี่วิธีการสะหลุมว่าตีเฮ็ดจังไดนี่เออใจหลุมนี่เออจักว่ามันจะมี มันก็คือหลุมกระปูที่คนอื่นเขามาขุดไว้นั่นล่ะ แต่ว่ามันก็มีคนสะบ่แม่นแต่เฮาดอกสะก็คืออ่ะนั่นนั่นนั่นอาจารย์ เจอแล้ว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 
เจอแล้ว
นี่แหละคือการ เขาเรียกว่า เขียดตกหลุม แล่นให้ทานเด้ในหันละ เอากว่าสิได้ตัวหนึ่ง <laughs> กว่าจะได้หนึ่งตัวนะคะ นี่ หลุมยังหลุมกระปูที่เขามาขุดไว้นั่นแหละบัดที่นี่พออ้านั่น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 
ไปแล้วไป
มีกี่ตัวหลุมนี่มีจักตัว ใส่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 
เห็นตัวเดียว
หนึ่งตัวไหนบนตัวใหญ่ไหม ได้หนึ่งตัวนี่ไงเนี่ยเขียดมันตกหลุมเพราะมันหนาวมันก็จะ
หนาวมันก็ตกหลุม
ไม่มีเอาไหนคะตัวโตบอมาดูซิ
นี่
เขียดตกหลุมมีตัวนี้ตัวนี้ทันอยู่เอาปิดไว้เหมือนเดิมนะมืออื่นกันคันเรามาอีกหรือว่าคนอื่นเข้ามาเขียดมันก็จะลงไปอยู่หลุมนี่แหละ หลุมนี้มีไหมจกลงไประวังเจองูนะ บ่มี มันก็บ่ได้มีถูกหลุมดอก แต่ว่าบางเทื่อถ้ามันอัน บางเทื่อมันมีสามโตผุนเด้มื้อนี้ได้อยู่ได้หลุมละสามโตนะ รวมแล้วก็นั่นแหละกว่าจะได้กลับก็พอแกงนะคะ ค่ะ ได้บ่ มันดองมันโดดหนี้ซ้ำ
โดดหนี
กว่าสิลุกได้
เพื่อสิลุกได้ไปเก้า
กว่า กว่าจะลุกได้นะคะ เบิ่งเบิ่งเราสิลุกดูเบิ่งสภาพเรา นั่นนั่นเราเอาก้นขึ้นก็ <laughs> ว้า มันได้ชีทานเขียดแบบนี้นะ
โพ่นมันไป
เขียดโดดหนี้ไปหมดเลย จะยังทันลุกได้อยู่ก็เคลียร์ไปเรื่อยละจ้าเคลียร์ไปเรื่อยนะคะซะไปเรื่อยเออกว่าจะได้แต่ละตัวแต่ละหลุม กว่าจะเดินได้แต่ละอย่างก้าว ไปค่ะจุดตีนภูได้นี่เทิงภูนี่ มันก็จะเป็นที่นาเขาที่เขาอยู่บนเขาบนภูนั่นแหละเออบนภูเนาะ บนเขาบนภู อ๋ออันขึ้นตรงพุ่นกับบ้านนะปุงมันจะมีทางไอ้ ทางรถทางพุ่นนะ ไปฮอดพุ่นได้อยู่ โอเคไปะ
ทำปุ๊บ
ภารกิจวันนี้
โอ้โหตัวเบะเฮ้ย
เจ๊มาทำไมคะวันนี้ เจ๊มองมาเซ
ต้มก็ถือมา สามห่อผุนเพื่อน
พักเบรก
เสบียงอาหาร
เบียงอาหารมาทำไมคะวันนี้
มาเล่นภูเขา
มาเล่นภูเขา ขุดเขียดได้หลายบ่เขียดอ่ะ ไหนมาโชว์ดิ
มีแต่กระปู
อากาศมันหนาวจ้า บ้านอีสานบ้านคอยคำชะอีเขียด4-5ตัวแล้วว่ะเอารถใส่ไอ้นี่พร้อมใส่ไอ้ ลูกปูนะคะ ตอนนี้ก็คือเขียดมันจะเข้ารูเข้าหลุม <laughs> มีแต่แนวเละ
เละตุ่มเปะค่าถุงมัน
เออ แล้วอะไรนี่อะไรอีกคะเสบียงมาดูชี้
เละตุ่มเปะค่าถุงเสบียงอาหาร
อาจกออกมาสิคะ อันนี้หมูยอ หมูยอซื้อมาแต่มุกดาหาร ก่อนยี่ แปดก้อนร้อยแปดก้อนร้อยก้อนซ้ำนี่ละ
เห็นมัน
ดีกว่าไม่ได้กินนะคะ พักเบรกเดี๋ยวเขียดหาตัว
ทำแบบว่าสิไปอัน
ปูหอดบอซิบนะ ว่างนี้ละเออ อยู่เทิงภูค่ะเทิงภ
ว่าสิไปหอดู
บ้านม่วงนะคะ อำเภอคำสะอีจังหวัดมุกดาหารมันก็จะประมาณนี้แหละจ้าลมนะคะลมอุณหภูมิขณะนี้คือ14องศาเมื่อเช้านี้
รอบไปนี่
ตอนนี้เวลา 11โมงมันก็จะ
ลม ฮ้อน
เอากินข้าวเลยติ
ว่าเพราะว่าพักเบรก ว่าพักเบรกสิไป
กินเลยค่ะกินเลยค่ะกินเลยค่ะ
อันนั้น กินนั่นแหละเนาะจำหันล่ะ
มากินข้าวจ้าจ้ำหยังคะ ซุปมะเขือ
ชุ่มมะเขือเด้อ
เอิ่นเจ้าที่เจ้าทางพร้อม
มาหาให้ได้เขียดกบเด้อ
จับเขียดตัวได้กระดองนี้เบิดละวันแล้วแลนไล่บ่ท่านเขียด
แลนไล่บุรีท่านจับเขียดจับกบ มันทันได้บัดนี้
อันนี้ของคนสวยนะคะนี่อยู่ในถุงนี้ <laughs> ไม่บอกว่าได้เท่าไหร่ได้พอป่นแล้วค่ะพอป่นแล้ว
เจ้าที่เจ้าทาง บ่ได้เขียดกูเขียดกับไป ตัวขาวจนพูนแต่ทำเยอะกับอันนี้ พวกนี้หนักหมูยอยังกันแก่น
หมูหยอเลนเจนมาจุบหมูหยอกินกินกินเบาหวานจะลงนะคะเบาหวานจะลงเดี๋ยวมันจะวูบนะคะ